นี่ตุ๊กตา TED ตัวแรกที่นำเข้ามา import มานะครับเพื่ออะไรฮะ
ค่ะ
เพื่อที่จะบอกคุณผู้ชมว่าวันที่ ยี่สิบ
เฮ้ยพูดด้วยพูดได้พี่
นี่หรือเปล่า
พูดได้ดิตัวเทปทำไมพูดไม่ได้
เราเราจะมี Woody World Fan Meet ครั้งที่หนึ่งคุณผู้ชม
เรา
เพราะว่าเราไม่เคยได้มีโอกาสพบปะกับแฟนๆรายการเราเลย
ค่ะ
ไม่เคยเลย
เราจะฉายรอบพิเศษภาพยนตร์เรื่อง TED สองนะครับ ที่โรงภาพยนตร์
ค่ะ
Quartier
Cine Art
CineArt ยี่สิบแปด
ค่ะ
กรกฎาคมนี้
ถูก
อือ
ค่ะ
ต้องครับ
ฮึใช่ค่ะ
นะครับกติกาง่ายๆ ยังไงฮะ
กติกานะคะให้เข้าไปนะคะที่เอ่อ Facebook Fanpage ของ Woody เกิดมาคุย กด Like แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์หรือ
ค่ะ
tag คนรู้ใจที่อยากจะชวนไปดูหนังด้วย
ว้าว
ทั้งหมดแปดสิบ รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง หมดเขตวันที่
ชวนคนรู้
สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ชวนคนรู้ใจไปได้เหรอ
ได้สิ
ได้เซ
ที่คลิปที่ว่านี่คือคลิปอะไร เอาอย่างนี้ง่ายๆ เข้าไปที่ Facebook Woody เกิดมาคุยแล้วคุณจะเห็นเห็นคลิปเลย
แล้วเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้ ค่ะ
แล้วเราเจอกันนะครับ วันนี้เราไปแล้วล่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ขอได้ไหม
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้ว เอ้าคลิปจบแล้วทำไม
เอ้า
อ้าวยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็ว
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม
อ่ะ
subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย